สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับชัยเสริฐกิ่งเพชร ที่ช่อง YouTube ชัยเสริฐกิ่งเพชรโหราศาสตร์นะครับ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของท่านอีกแล้วนะครับในการพยากรณ์ในครั้งนี้นะครับเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของท่านนะครับที่เกิดลัคนาราศีมังกรนะครับเป็นการพยากรณ์ความรักล้วนๆในช่วงเดือน พฤษภาคมนะกลางๆเมษาเข้าหาพฤษภาคมเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาเป็นลักษณะของการพยากรณ์ภาพรวมและแนวโน้ม เดือนนี้ท่านที่เกิดลัคนาราศีมังกร นะครับ ดาวประจำตัวประจำกายโคจรอยู่ในมุมวินาศต่อดวงชะตาดาวพฤหัสก็โคจรในมุม วินาศต่อเรือนชะตานะครับจนถึงประมาณไปปลายเดือนนะครับฉะนั้นท่านที่เกิดลัคนาราศีมังกร ยังมุมในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับมุมในเรื่องของเจ้านายผู้บังคับบัญชายังมองไม่ค่อยดี มีความคิดสวนทางกันมีความเป็นไป ในวิถีชีวิตไม่ว่าจะเป็น ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ที่อาวุโสกว่ายังมองเราไม่แน่ไม่ดีหรือว่าไม่ค่อยเกื้อกูล มากเท่าที่ควรในดวงชะตา วัยเรียนอะไรต่างๆก็ระวังครูบาอาจารย์มองไม่ดีนะครับ ในดวงชะตาฉะนั้นในช่วงนี้ กรอบความคิดอะไรต่างๆยังมีมุมที่จะสวนทางกับผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ก็ระวังความคิดและการกระทำและกรอบความคิดให้ดีนะครับจะถูกมองไม่ดีได้ง่ายๆช่วงนี้มีอะไรก็ต้องยอมผู้หลักผู้ใหญ่ให้มากแต่ในมุมในด้านของความรัก ดาวพระราหูได้ย้ายหนีออกจากลัคนาตั้งแต่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับหนีเข้าไปอยู่ในเรือนอรินะครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของท่าน บางท่านจะไปโฟกัสในเรื่องของการเงินมากขึ้นมากกว่าความเป็นไปในด้านของความรักไปโฟกัสในการก่อเงินในการบุกเบิกกิจกรรมให้มันมีรายรับที่มากขึ้นมี income ที่มากขึ้นมีผลผลิตที่มากขึ้นมีสิ่งที่ ก่อให้เกิดสิ่งดีๆเกี่ยวกับในเรื่องของเงินเงินทองทองมากขึ้น บางท่านก็ได้เงินมา มีเหตุแห่งรายจ่ายบางท่านมีภาวะหนี้สิน ก็มีโอกาสดีๆได้รับช่องทางใหม่ให้สามารถ มีเงินออกไปใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นรายได้ทางที่สองทางที่สามหรือมีเหตุแห่งรายรับให้รับเข้ามาพอบริหารจัดการออกไปเนื่องจากดาวการเงินไปเป็นอริเป็นดาวราหูอยู่ในเรือนของพุธ เมื่อดาว พระราหูเทพเจ้าแห่งความมัวเมาขยับเข้าอรินี้อุปสรรคปัญหาต่างๆในเรื่องของเงินจะค่อยๆคลี่คลาย บางท่านมีปัญหาเดือดร้อนเรื่องเงินก็มีช่องทางให้ได้หมุนให้ได้โฟให้ได้จัดการให้ได้จัดสรรในดวงชะตา เมื่อดาวพระราหู เป็นดาวแห่งเงินเงินทองทอง เล็งไปที่ดาวพระเสาร์ นะครับ กรอบแห่งปัญญาไปโฟกัสเรื่องเงินนะครับดาวพระศุกร์ก็โคจรเป็นสามต่อดวงชะตานะครับในเดือนนี้เป็นสามเป็นสี่นะครับในดวงชะตาอยู่ในมุมที่ดีฉะนั้นเรื่องเงินเงินทองทองไม่ขาดเมื่อดาวความรักคือดาวศุกร์ก็โคจรโดดเด่นนะครับในมุมและวิถีความรักในเดือนนี้จะสดชื่นกระปรี้กระเปร่ามากขึ้น บางท่านพลัดพรากจากคู่ไปอยู่ไกลๆอยู่ห่างๆเหินๆกัน มีคนมามอบความรักมีคนมามอบความเอาอกเอาใจอาจจะเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่คู่ของท่านก็ได้ หรือมีคนในครอบครัวเข้ามา ให้ความเป็นห่วงเป็นใย มีเพื่อนมีสังคมมีกลุ่มคน ให้เข้าไปผูกพันผูกติดให้วิถีหัวใจมีความแช่มชื่นมากขึ้นนะครับเนื่องจากดาวความรักโคจรโดดเด่นตลอดทั้งเดือนในเดือนนี้ มุมในเรื่องราวของความรักของท่านที่เกิดลัคนาราศีมังกร เป็นช่วงที่ท่านใดที่มีคู่มีโอกาสเดินทางไปดื่มไปกินไปสังสรรค์ร่วมกันหรือไม่ได้เจอเจอกันมีโอกาสที่จะติดต่อเข้ามา หรือได้ของมีค่าทางจิตใจเป็นตัวเงินหรือเป็นวัตถุ เป็นคำพูดคำปลอบโยนดีๆก็ได้เนื่องจากดาวประกายพฤกษ์หรือดาววีนัส โคจรอยู่ในมุมที่ดีต่อดวงชะตาวิถีความรักมีโอกาสสดใส มีมุมที่ดี ในเรื่องราวที่เป็นเรื่องรักๆใคร่ๆ นะครับบางท่านนี่โสดอยู่มีคนเข้ามาขายขนมจีบมีคนมามอบความรัก ท่านมีพ่อม่ายมีต่างชาติต่างภาษามีคนนานๆทีเจอกันเข้ามาข้องเกี่ยวข้องแวะกับวิถีความเป็นไปในดวงชะตานะครับ ในดวงของท่าน ในเดือนนี้ ดาวเจ้าเรือนเกี่ยวกับ บ้านครอบครัวโคจรมาเล็งดวงชะตา ช่วงนี้อาจจะมีเหตุให้วุ่นวายเกี่ยวกับบุคคลในครอบครัวที่เป็นญาติ อยู่บ้างหรือ ในเรื่องราวของหลักทรัพย์บ้านรถ อาจจะเป็นเหตุ แห่งรายจ่าย ที่จะต้องจ่ายไปกับบุคคลในครอบครัวหรือเป็นญาติอาจจะเอาไปโฟกัสมากกว่าในเรื่องราวของความรัก นะครับมีเหตุแห่ง ให้วิถีของเงินไหลโฟออกไปกับบ้านที่ดินรถหรือเป็นบุคคลเกี่ยวกับลูกหลาน ก็ได้ในดวงชะตามากเป็นพิเศษนะครับฉะนั้นก็ต้องจัดสรรการเงินให้ดีในช่วงเดือนพฤษภาคม ท่านที่เกิดลัคนาราศีมังกรในเดือน พฤษภาคม บอกว่าในมุมในเรื่องราวต่างๆบางท่านโสดเนี่ย ไม่ว่าท่านจะสวยไม่สวยนะครับถ้าเป็นท่านเป็นผู้หญิงนะครับเดินทางไปไหนมาไหน นะครับ ก็ จะมีเพศตรงข้ามเข้ามาเหลียวมองเข้ามาชายตามอง นะครับอยากจะได้ ท่านไปเป็นเมียไปเป็นสามีหรือไปร่วมกิจกรรมรักก็ได้นะครับเป็นช่วงที่เนื้อหอมมีเสน่ห์นิยมต่อเพศตรงข้ามสำหรับผู้หญิงเดินทางไปไหนมาไหนกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้องระวังให้ดีนะครับอย่าเชื่อใจใครให้ มากนะครับเป็นช่วงที่ต้องตาต้องใจกับกลุ่มคนหมู่คนยิ่งท่านใดที่เป็นผู้หญิง ทำงานที่ติดต่อกับเพศตรงข้ามช่วงนี้ งานหรือวิถีทางการงานนั้นจะดีเป็นพิเศษเนื่องจากเป็นช่วงที่เนื้อหอมต่อเพศตรงข้ามได้รับการตอบรับต้อนรับดีในดวงชะตานะครับ บางท่านเนี่ยเดือนนี้อาจจะไปมีเหตุให้บุกเบิกกิจกรรมบางอย่าง เช่นมีผู้ชายมีเพศตรงข้าม หรือมีหัวหน้าเป็นผู้ชาย นะครับทำอะไรเกี่ยวกับงานเขาก็จะอุ้มชูหนุนหลังผลักดันดวงชะตา นะครับ เช่นมีงานมีกิจกรรมทางการงานจะไปติดต่อจะไปบุกเบิกไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง นะก็คือคล้ายๆว่าถ้าท่านเป็นผู้ชายไปติดต่อผู้หญิงก็ให้ผลดีมีความสำเร็จดีในเชิงการงาน แต่ถ้าเป็นผู้หญิง ไปติดต่อผู้ชาย ก็มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับวิถีทางการงานนี้มันราบเรียบราบรื่นมากเป็นพิเศษนะครับบางท่านบุกเบิกกิจกรรมทางการงานใหม่ๆในช่วงนี้ ก็ เอาความเป็นเพศตรงข้ามเอาความ ดวงดาวเป็นลักษณะที่เนื้อหอมเกิดความน่าเชื่อถืออยู่ ต่อเพศตรงข้ามในช่วงนี้ก็สามารถบุกเบิกกิจกรรมทางการงานได้ง่ายขึ้นดีขึ้นในดวงชะตานะครับทำอะไรยังก่อเงินก่อทองแม้หมุนเงินไม่ทันก็วุฒิได้เงินมาเอาไปจ่ายเสร็จเมื่อหมดกระเป๋าก็มีเหตุให้ได้เงินใหม่ก้อนใหม่เข้ามาได้จากถูกหวยโชคลาภหรือได้จาก คนให้หยิบยืมหรือมีการกู้หยิบยืมซึ่งมีเหตุแห่ง เงินให้โฟผ่านมือเข้ามานะครับสำหรับท่านที่เกิดลัคนาราศีมังกรในเดือน พฤษภาคมบางท่านเจอเจอเพื่อนสมัยเรียน หรือเจอเจอญาติของญาติเข้ามาชอบ เป็นคนที่มาติดต่องานในกลุ่มเพื่อนฝูง แล้วมาชอบท่านก็ได้ในดวงชะตาหรือเป็นเพื่อนร่วมงานแกล้งเอามา เข้ามาพูดคุยเพื่ออยากจะคุยกับท่านนะครับเอาเรื่องงานเอาเรื่องนู้นเรื่องนี้มาคุยก็ได้ในดวงชะตาในช่วงที่เนื้อหอมมีเสน่ห์นิยมต่อผู้คนกลุ่มคนผู้พบเห็นในดวงชะตาบางท่านได้ไปดื่มกินได้ไปสังสรรค์ได้ ลาภผลบางอย่างจากเพศตรงข้าม เป็นช่วงที่ ทำงาน เซลล์นายหน้าค้าขายงานที่ใช้วาจา ติดต่อ เกิดสิ่งดีๆในดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดลัคนาราศีมังกรเมื่อได้ยินได้ฟังคลิปผมแล้วครับรบกวนกดติดตามให้ผมด้วยนะครับกับผมจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับท่านใดที่เข้ามาฟังประจำนะครับยังไม่กดไม่ได้กดติดตามไม่ได้กด subscribe ไม่ได้กดถูกใจก็ กดกดให้หน่อยนะครับนะก็เป็นกำลังใจให้ผมเป็นอย่างดี ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปมาอย่างเหนียวแน่นก็ผมพูดตลอดว่าคลิปการทำนายเป็นเพียงบันเทิงเป็นเพียงแนวโน้มและทิศทางให้กับท่านเท่านั้นนะครับท่านที่เกิดลัคนาราศีมังกรถ้าช่วงนี้ดวงมันยังไม่ดีมันมีสิ่งมาบั่นทอนมีสิ่งให้วิถีชีวิตมีปัญหาอยู่บ้างนะรอประมาณสักยี่สิบห้าพฤษภา ให้ดาวพระพฤหัสบดีเข้ามา โยกหลังให้ดวงชะตาในแง่ของผู้หลักผู้ใหญ่ในแง่ของความเป็นไปในชีวิตการติดต่อสังคมเครือข่ายต่างๆมันจะดีขึ้นมากผิดปกติผิดหูผิดตานะครับก็ สวัสดีครับ